เคสของพี่นกนะครับต้องการที่จะปรับรูปหน้าให้ดูกระชับแล้วก็ยกขึ้นนะครับโดยที่ไม่อยากจะฉีดยานะครับไม่อยากจะใช้เข็มนะครับไม่อยากร้อยไหมซึ่งวันนี้ผมจะรักษาพี่นกโดยการใช้เครื่อง Ultraformer 3 นะครับข้อดีของทางคลินิกนะครับก็คือว่าจะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับรุ่น Full Option นะครับมีหัว Cherry Pink นะครับซึ่งสามารถลดพวกริ้วรอยตีนการอยย่นตรงหน้าผากได้ด้วยนะครับผม โดยราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,990 บาทต่อครั้งเองนะครับทุกเคสเนี่ยจะเป็นหมอต่อทำเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่วาชิคลินิกตรงข้ามราชภัฏโคราชได้เลยนะครับ